สวัสดีครับทุกคน พบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube นะครับไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้เรามาแชร์คลิปครับผมคลิปตัดแต่งกิ่งขนุนนะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ได้นะครับ ขนุนต้นแก่อายุมากๆนี่นะครับ มันจะพอลานเราไว้ลูกมากๆเกินไปนะครับ ถ้าอาหารไม่เพียงพอก็จะมีกิ่งที่มันแห้งครับ เป็นเขาเรียกไวรัสลงยอดอย่างเงี้ยนะครับ คืออาหารไปเลี้ยงที่ลูกหมดนะครับทำให้ยอดแห้งตาย ถ้าเกิดว่าไว้ลูกเยอะเนี่ยมันก็คือปัญหา ถ้าเราไว้เยอะเกินไปนะครับ อาหารมันก็ไปเลี้ยงที่ลูก ไม่ส่งที่ยอดยอดก็เกิดอาการขาดอาหารทำให้ยอดแห้งเหี่ยวตายง่าย ๆ เลยครับ ที่ผมถึงนี่ขนาดต้นอายุ 20 ปีนะครับ มันก็แต่ว่ามันเป็นปกติครับ มันก็จะแห้งๆปกติถามว่าเกิดว่าถามผมก็เป็นเรื่องปกติเพราะต้นมันใหญ่อายุมันเยอะพรรษามันเยอะแล้วมันไม่มีปัญหามากมันก็ผมก็มาแชร์ว่ามันจะมีกิ่งแห้งนะครับ เราต้องมาแต่งออกหลังจากการเก็บผลผลิตหรือยังไม่เก็บผลผลิตมันก็จะมีอยู่กิ่งที่แห้งๆเราก็ต้องมาคอยตัดแต่งออกให้มันดูสวยงามนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงาม กิ่งที่มันไม่สวยงามเราก็ตัดแต่งมันออกไปกิ่งแห้งๆควรทำให้มันโปร่งเลยครับทำให้มันโปร่งฮะตัดออกไปครับผมเนี่ยครับหลังจากการเก็บผลผลิตนะครับ มันก็จะมีกิ่งพันนี้อยู่ครับเขาเรียกอาหารไม่เพียงพอนะฮะคือเกี่ยวกับพวก ถ้ามันเป็นมันไม่ได้เป็นทั้งต้นบางทีมันจะเป็นเฉพาะกิ่งไหนที่เราไว้ลูกเยอะๆนะกิ่งนั้นนะอาจจะเป็นที่ยอด เพราะว่าอาหารส่งไปที่ลูกหมด ไม่ส่งไปที่ยอดก็ทำให้เกิดยอดแห้งนะนี่ฮะแห้งประมาณนี้ฮะนี่แบบอาการเล็กน้อยก็ไม่ต้องตื่นเต้นสำหรับผมนะผมก็มาแชร์ให้ทุกคนดูนี่ประมาณนี้นี่ครับทำตัดแต่งกิ่งขนุน หลังจากเก็บผลผลิตนะครับ กิ่งแห้งๆไม่ควรไว้นะครับ หรือก่อนที่จะเก็บผลผลิตครับ กิ่งแห้งๆเราไม่ควรไว้เราต้องตัดแต่งออกครับผม กิ่งแห้งๆเราต้องตัดแต่งออกนะครับ เพื่อทำให้เขาดูสาวดูสดดูสวยตลอดเวลา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับผม ขอบคุณที่ไลค์ที่แชร์ให้ผมด้วยนะครับ